วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสิน ประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ ระบุว่าเพื่อแสดงความตั้งใจจริง วันนี้ผมได้ลางานชั่วคราว โดยไม่รับค่าตอบแทนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยได้เต็มที่ โดยเอกสารระบุว่าในวันนี้ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยผลักดันประเทศไทยให้ดีขึ้นในเชิงโครงสร้างและนโยบาย ซึ่งมีความตั้งใจที่จะนำประสบการณ์ ความรู้ความสามารถมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ให้มุ่งไปข้างหน้า เร่งพัฒนาให้ประเทศไทยกลับมายิ่งใหญ่ในสายตาประชาคมโลก และลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สังคม และโอกาส ซึ่งปรากฏมากขึ้นเหลือเกินในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา และเพื่อทุ่มเทให้กับหน้าที่ใหม่นี้ จึงตัดสินใจที่จะลางานชั่วคราว โดยไม่รับค่าตอบแทน เพื่อไปลงมือทำงานพัฒนาประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น และสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญ เหมือนที่ได้นำเพื่อนพนักงานทุกท่าน ช่วยเหลือสังคมผ่านแสนสิริมาโดยตลอด เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าผู้บริหารและเพื่อนพนักงานจะให้การสนับสนุนความตั้งใจในครั้งนี้ นอกจากนี้ค่ะ นายเศรษฐายังได้เปิดช่องทางการสื่อสารอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ คือ Facebook โดยใช้ชื่อว่าเศรษฐาทวีสิน ซึ่งมาพร้อมกับข้อความตัวหนังสือสีขาว คิดใหญ่ ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน บนพื้นสีแดง เพื่อเดินหน้าสู่เลือกตั้งอย่างเต็มตัวค่ะ